สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของศาลาพักใจนะคะ ของฟ้าใหม่หรือกูยเซราะกราว บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ของอาจารย์ดุ่ย ภรัญ แม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่นะคะน้าอ้วน แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของศาลาพักใจกันก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็ข้อมูลเลขตารางนะคะ ก็เข้าไปสำหรับเลข 85 เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เลขเด่นของเขาค่ะชุดแรก ให้เลข 4 กับเลข 5 ชุดที่ 2 ให้เลขเด่นเลข 8 กับเลข 9 ระวังเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 44 55 88 แล้วก็ 99 เนาะ ส่วนต่อมาข้อมูลเลขตารางของเขาจะให้เลข 0 เลข 2 เลข 9 เลข 8 เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 7 ก็ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบของศาลาพักใจอยู่เนาะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดวิ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ เด่นล่างก็เข้าไปสำหรับเลข 8 แต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลข 9 เลขรองให้เลข 4 กับเลข 1 คู่โต๊ดบนค่ะจะให้ 94 91 41 47 เด่นล่างของเขาให้เลข 1 เลขรองคือเลข 5 กับเลข 2 คู่ล่างของเขาจะให้ 15 52 72 แล้วก็ 20 ดับบนของเขาให้เลข 0 นะคะ จริงๆของแอดวิอันนี้ก็เลขเด่นมักจะเข้าอยู่แต่ตัวเจาะก็หลุดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดวิด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพล อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปนะคะสำหรับเลข 85 เลขบน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลข 2 ตัวของเขาจะให้ 42 52 43 53 46 56 47 57 เลขเด่นของเขานะคะ จะเน้นไปที่เลข 4 กับเลข 5 เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของน้าอ้วน อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เลข 2 ตัวของเขาก็จะให้ 63 73 62 72 61 71 60 70 เจาะเลข 3 ตัวนะคะ ก็จะให้ 862 571 แล้วก็ 372 นะคะ ของน้าอ้วนก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้าอ้วนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์ดุ่ย ภรัญ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วค่ะ เข้าไปเลขล่างนะคะสำหรับเลข 82 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของอาจารย์ดุ่ย ภรัญ เลขเด่นของเขาให้เลข 8 เลข 4 แล้วก็เลข 1 เจาะเลขเด่นเลข 8 ก็จะให้ 89 80 81 เจาะเลขเด่นเลข 4 ก็จะให้ 42 49 เลขเด่น 1 ก็จะให้ 19 นะคะ ตัวเน้นก็จะมี 81 49 แล้วก็ 19 เนาะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ดุ่ย ภรัญด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของฟ้าใหม่นะคะ กูยเซราะกราว ผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับเลข 58 เลขบนตัวกลับนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะเลข 3 ตัวและ 2 ตัวก็จะให้ 596 96 986 86 562 62 263 63 832 32 931 31 แล้วก็ 760 นะคะ ก็ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาของเขาก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะคะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาลุ้นกันต่อ แอดก็ขอบคุณของฟ้าใหม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของหวยคนอ้อมน้อยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปสำหรับเลข 3 ตัวบนตรงๆเลยเนาะ 258 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามมาลุ้นกันต่อเลย เลขเด่นบนแนวทางงวดนี้ของเขา ให้เลข 3 แล้วก็เลข 4 ตัวเจาะจะมี 38 48 39 49 30 40 ก็ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแล้วนะคะ แอดจะมาอัปโหลดและแบ่งปันให้ทีหลังนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขพิเศษนะคะ ก็แนวทางงวดนี้เลข 3 ตัวของเขา ก็จะให้ 478 783 2 ตัวพิกัดบนจะมี 83 84 87 ส่วนเลขเด่นล่างค่ะนะคะ จะให้ 12 14 19 ตัวเน้นก็เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 1 เนาะ ก็ใครชื่นชอบของเลขพิเศษอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดหามาแบ่งปันให้เนาะ FC ท่านใดต้องการข้อมูลสำนักไหน เราก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหามาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ